3 เคล็ดลับป้องกันปัญหาฝ้าผิวแห้งเหี่ยว หลายคนก็ไม่อยากจะเป็นทั้งฝ้าด้วย หรือว่าผิวที่มีริ้วรอยแห้งกร้าน แต่ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าผิวที่มีปัญหามันมักจะมารวมกันแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ ว่าผิวก็แห้งกร้านด้วยทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า ทำไมริ้วรอยมันดูชัดจัง ฝ้าก็ชัดอีก จะทำอย่างไร วันนี้เรามีเคล็ดลับมาฝากกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะการกินดีทำให้ผิวดีขึ้นได้ เริ่มต้นที่การกินค่ะ การกินในที่นี้เริ่มเลยตั้งแต่น้ำดื่ม เพราะว่าน้ำดื่มเนี่ยถ้าเราเช็คเลยว่าเราดื่มไม่พอ ดื่มน้ำน้อย ผิวเราก็จะแห้ง ขาดความชุ่มชื้น น้ำเนี่ยถือว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญมากๆ เกดก็จะย้ำอยู่หลายๆคลิปเลยนะคะว่าให้ดื่มได้วันละ 2-3 ลิตร แต่ว่าต้องเป็นน้ำเปล่านะ น้ำแร่ได้ แต่ต้องเลี่ยงน้ำที่เป็นน้ำผลไม้หวานๆ ชานมไข่มุก หรือว่าชากาแฟต่างๆ เอามานับรวมไม่ได้ ถ้าดื่มเนี่ยก็คือจะต้องนับจากน้ำเปล่าเท่านั้นค่ะ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเรานอนหลับเนี่ย ได้ไหม 2-3 ลิตรตรงนี้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว และส่วนที่เป็นอาหารนะคะ ก็สำคัญมากๆ เราต้องรู้ก่อนอะไรทำให้ผิวเสีย กินแล้วผิวแย่ เราจะได้เลี่ยงอย่างแรกเลยก็คือของหวานน้ำตาลสูงๆ พวกน้ำตาลที่ผสมอยู่ในอาหาร พวกนี้จะทำให้ผิวเราอักเสบด้วยขาดคอลลาเจนแห้งเหี่ยวเลยนะคะ รวมถึงจุดด่างดำฝ้าก็จะขึ้นด้วย ความหวานไม่เป็นประโยชน์ แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนก็ไม่ทราบอะไรที่แบบใส่ยังไงบ้าง น้ำตาลค่ะ พวกที่ใส่อยู่ในเครื่องปรุงในอาหาร หรือว่าอยู่ในน้ำดื่ม เครื่องดื่มต่างๆ หวานๆเราต้องไม่เอา หรือขนมขบเคี้ยวที่เป็นซองๆ แล้วเขาใส่พวกน้ำตาลเข้าไปอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คืออาหารแปรรูป แปรรูปจนเห็นสภาพเดิมแบบเราจำไม่ได้แล้วมันมาจากไหน เช่นไส้กรอกหมูยอ หรือว่าจะเป็น ปูอัดอย่างนี้นะคะ หรือว่าในส่วนที่เขาแปลมาหมดเลย ลูกชิ้นแต่มองไม่ออกนะ ว่าใช้ส่วนไหนของปลามา หรือว่าใช้ส่วนไหนของเนื้อสัตว์บ้าง อันนี้ก็ควรเลี่ยง เพราะว่าอาหารแปรรูปที่ไปแช่ในตู้เย็นนานๆก็ทานแล้วไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ จะทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระได้ ในส่วนสุดท้ายการสูบบุหรี่กินเหล้าก็แน่นอน พวกนี้ดึงความชุ่มชื้นออกจากผิว แล้วเกิดสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย ผิวแห้ง ผิวเหี่ยวด้วย แล้วก็ไม่ดีต่อฝ้าด้วย ส่วนที่2นะคะ นอกเหนือจากที่อาหารแล้วเราต้องรู้ว่า อะไรทำลายฝ้าก็คือแสงแดดและความร้อน รู้แบบนี้ต้องเลี่ยงค่ะ ช่วงที่แดดจัดๆไม่เอาตัวเองออกไปลุยกลางแจ้งกลางแดดโดยไม่มีเกราะคุ้มกัน หรือความร้อนเช่นความร้อนหน้าเตา กิจกรรมร้อนๆต่างๆ โยคะร้อน หรือว่าการที่เราออกไปทำกีฬากลางแจ้ง ตรงนี้ต้องมีเกราะคุ้มกันนะคะ ทาครีมกันแดดทุกวัน วันที่ออกไปลุยแดดก็ต้องทา วันที่อยู่ในบ้านในออฟฟิศคุณก็ต้องทา เพราะคุณยังเจอแสงพวกแสงเป็นแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์ไอทีโน้ตบุ๊กมือถือที่เราไว้ใช้ทำงานเนี่ยแหละค่ะ หรือแสงไฟนีออน พวกนี้เราก็ยังเจออยู่ ก็ต้องทาครีมกันแดดให้ได้ทุกวัน ไม่ว่าวันฝนตกแดดออก วันที่อยู่กลางแจ้งหรือในร่ม ข้อนี้สำคัญมากๆ และสุดท้ายนะคะ เพื่อไม่ให้ผิวแห้งผิวเหี่ยว เราจะต้องทาบำรุงที่ช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิว และวันนี้เราก็มีแนะนำเช่นกันค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของฝ้าผิวแห้งผิวเหี่ยวนะคะ ตัวแรกที่อยากแนะนำเลยก็คือ เป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่ มีตัว Saccharide Isomerate ซึ่งเป็นกุญแจล็อกน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง ความชุ่มชื้นก็ยังอยู่ในผิว จะดีกว่าการใช้กลุ่มกลีเซอรีนค่ะ รวมไปถึงการที่เขาลดฝ้า ต้องบอกว่าลดแล้วหน้าไม่บาง ลดแล้วหน้าไม่ดำ หลังหยุดใช้ปลอดภัยมากๆ ด้วยสารสกัดอัลฟาอะบูติน แล้วก็มีตัวอะลาโทอิน วิตามิน B3 B5 ที่ช่วยลดอาการแสบแดงอาการระคายเคืองด้วย ส่วนคนที่มีริ้วรอยไปแล้วแห้งเหี่ยวไปแล้ว จะมีตัว Wrinkle Fill ที่ไปเติมริ้วรอยร่องลึกให้ตื้นขึ้น ไฮยาลูรอนก็ไปเพิ่มเรื่องของคอลลาเจนค่ะ ใช้เช้าเย็นนะคะ เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด ส่วนตอนเย็นหลังทำความสะอาดหน้า ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้ารอบ2ทา3จุดที่มีฝ้ามีกระกันแดดที่แนะนำนะคะ บีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกๆและก็สบู่ในชุดนี้ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ